สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับวันนี้เกม super sus ผมจะเล่นโหมดธรรมดาไม่อยากเล่นโหมด rank เดี๋ยว rank ตก เอาวันนี้ขอเล่นโหมดคู่แล้วกัน ไม่ใช้บัตรไม่ต้องใช้บัตรไม่ต้องใช้บัตร มาดูกันจะเป็นอะไร โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยแล้วกันพอดีกว่า โคตรนานเลย โอเคขอเปลี่ยนเฟิร์ฟขอเปลี่ยนเฟิร์ฟแป๊บนึงนะ ผมขอเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มเกมเลยละโอเค ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้ว ต้องเปลี่ยนเฟิร์ฟโคตร ต้องเปลี่ยนเฟิร์ฟหลายรอบ มาดูกันจะได้อะไร เบื่อ เบื่อ เอาหมอไป เอาหมอไป โอเคได้เวลาตัวไปชุบเพื่อนแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมมาละ
เอากินแล้วทำไมไม่เก็บเนี่ยกินให้หมด เล่นอย่ากินเล่นเนี่ยหาขวดอยู่นี่อีก
แป๊บหนึ่งด
เฮ้ ย เอากินให้หมดทุกคนอ่ะ ออกมาทำไมไม่ให้บูกิน
โอเคตะกี้ผ่านไปกดโหวตไปรอบหนึ่ง โอ้ น้ำเงินโจ๊กเกอร์ น้ำเงินมันเป็นโจ๊กเกอร์ก็ไม่บอก น้ำเงินมันเป็นโจ๊ก ป้าน้ำเงินโจ๊กเกอร์ น้ำเงิน ไอ้ขาวเป็นหรือเปล่า โอ้โห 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 น้ำเงินฝ่ายกลางอยู่กับน้ำเงินได้ งั้น เราจะไม่บังนะ ปาดยิงเลย ยิงเลย ยิงเลย เออ เอาเลยโหวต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 เลย โหวต ชุบไม่ต้อง กด โอเค มาตาต่อไป ต่อไปคือตาที่สอง ตาที่สอง ไม่ต้องใช้อ่ะ ไม่ต้องใช้ แต่ตานี้ผมจะไม่ข้ามตอนกดโหวต จะมาดูกันเลย ขอปิดไมค์ก่อน ขอปิดไมค์ก่อน ผมไม่ซ่อมนะ ซ่อมกันไปดิ ผมไม่ซ่อม ซ่อมกันไปดิ ซ่อมกันไปเลย ผมไม่ซ่อม ไปละ ไปละ ไปละกัน ไปละ เอ้ย เอ้ย ชมพูสแกน ถ้านายแตกแล้วบอกได้ ไอชมพูไม่ได้เป็น โอ้ย เควสก็เยอะเหลือเกิน เออ ชมพูส้มหรือเปล่าวะ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่คลัง โอเค ตอนนี้ผมก็มาทำ quest เอาชมพูไม่ได้เป็นอยู่กับชมพูได้ เป็นนายอำเภอเดี๋ยวอัดหนึ่งแม็กให้เลย ถ้าเป็นนายอำเภอนะเดี๋ยวอัดหนึ่งแม็กให้เลย13 14 15 16 17 18 19อย่าเพิ่งปาด นั้นไง เขียววางเพลิงบอบ เขียววางเพลิง
การแสดงดอกไม้ไฟที่ฉันชอบที่สุด
อ่ะขอ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะไม่พอ ตาต่อไปน่าจะไม่พอ คลิปนี้มีเพียงแค่นี้